สวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะหลายคนอยากจะเจอหน้าค่าตาว่าวัยรุ่นพระใหม่มันเป็นหน้าตายังไงนะครับนี่คือหน้าตาผมยืนยันตัวตนอีกรอบนะฮะ ก็ ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รักทุกคนนะฮะที่ช่วย support ที่ปิดพระไปนะครับช่วยสนับสนุนยอดผู้ติดตามก็ขึ้นทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่าง สุดซึ้งอย่างจริงใจนะครับวาจาไหนไม่สมควรต้องกราบประทานอภัยด้วยนะฮะ พูดเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชมเท่านั้นนะฮะไม่อยากให้เครียดไม่ ฟังให้อยากให้ฟังให้สนุกนะครับอยากให้รับชมด้วยความสนุกนะฮะเสริมมุกเล่นตลก ขบขันอะไรผมเป็นคนตลกนะฮะ แต่จริงจังจริงจังบางเรื่อง ส่วนมากก็จริงจังนั่นแหละครับพี่น้องครับแน่ นี่นะฮะอาวุธคู่กายของผมนะครับ นี่คือหลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะ ที่ใช้เลี่ยมมาขึ้นคอนะตั้งใจเลี่ยมขึ้นคอโดยเฉพาะเลยครับนี่คือหลวงปู่มหาศิลาพันพันล้านนะฮะ พันพันล้านสลับกันขึ้นคอนะครับเดิมทีผม ขึ้นคอเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับก็หลังๆมาก็ได้มีโอกาสได้รู้จัก พระ หลวงปู่ นะครับหลายๆหลายๆท่านนะครับที่ผู้มากบารมีหลายๆท่านมีความเมตตานะฮะแล้วก็รู้จักเพื่อนฝูงในวงการนะพระใหม่ยอดนิยมนะครับก็ที่ใส่วันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะฮะ เป็นหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับเป็นหลังเสือนวะนะครับอายุวัฒนามงคล78นะครับ พุทธคุณหลายๆคนติดตามก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเหรียญดีมีประสบการณ์พิธีใหญ่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือความเชื่อความศรัทธาแล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในความดีนะฮะแน่นอนวัยรุ่นพระใหม่ไม่มีคดไม่มีโกงนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางไม่ใช่พระวัดตาวัดใจนะครับเรานำเสนอเป็นพระใหม่ยอดนิยมเรารับประกันแท้ ตลอดชีวิตนะครับเอาไปเช็คแล้วไม่แท้เรารับประกันให้คืนเงินให้เสียค่าตกใจให้10 เท่านะครับนี่คือ อ่ะฝากอีกหนึ่งคลิปถืออนุญาตแนะนำตัวนะครับใครที่จะตั้งใจจะปิดพระ สบายใจหายห่วงผมมีตัวตนยืนยันตัวตนที่แท้จริงนะครับผมเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ ก็มาตั้งหลักฐานตอนนี้ก็อยู่ ที่กรุงเทพมหานครทำงานอยู่ที่กรุงเทพด้วยนะทำงานประจำด้วยนะครับก็มีอาชีพเสริมก็คือแนะนำพระใหม่ยอดนิยมนะฮะพระใหม่ยอดนิยม หลายๆเกจิทั่วประเทศนะครับหลักๆตอนนี้ที่เป็นกระแสโด่งดังก็คือหลวงปู่มหาศิลาแล้วก็หลวงปู่อิ่มปัญญาวุโธนะฮะ แล้วก็หลวงปู่โต๊ะรายการใหม่ๆรายการสวยๆนะครับหลวงปู่สมานนะครับนี่หลายๆท่านอีกหลายเกจิซึ่งสามารถไปหลวงพ่อรวยปาสาธิโกซึ่งสามารถไปไล่รับชมคลิป ต่างๆแล้วก็หลวงพ่อพัด หลายๆท่านนะฮะหลายๆท่านผู้มากบารมีก็อยากนำเสนอให้เพื่อนๆนะฮะ ได้รู้จักพระใหม่พระเกจิอาจารย์หลายๆท่านหลวงพ่อกวยอะไรหลายๆแต่ ก็รู้จักกันหมดตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามขึ้น วันละเยอะอยู่หลายกัน อยู่หลายคนอยู่หลายครั้งไม่รู้จะพูดอะไรนะ พูดไปงั้นแหละ นะครับ ก็ ยืนยันตัวตนอีกหนึ่งรอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆวาจาไหนที่ไม่สุภาพพูดไม่เหมาะสมข้อมูลผิดพลาดประการใดนะฮะต้องกราบประทานอภัย มาณโอกาสนี้ด้วยฝากช่องวัยรุ่นพระใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปแนะนำตัววันนี้เป็นวันหยุดของใครหลายคนขอให้มีความสุขกับวันหยุดนะฮะขอให้มีความสุขกับวันหยุดวันนี้ งดไม่มีส่งของนะครับไม่มีส่งของไม่มีโอกาสที่จะ แบ่งปันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฮะพรุ่งนี้เจอกันรับชมคลิปใหม่ๆพระใหม่ๆรายการสวยๆแน่นอนนะฮะวัยรุ่นพระใหม่ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ